มาก่อน รู้สึกยังไงที่เป็นรุ่นน้องเหน่ง
สำหรับแอฟนะคะก็คงไม่มีอะไรที่อยากจะพูดมากไปกว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสแอฟตรงนี้เลย ขอบคุณคุณบอย ขอบคุณพี่ป้อน ขอบคุณพี่สันค่ะที่นอกจากจะให้โอกาสแล้วก็อดทนกับแอฟมากๆแล้วก็ขอบคุณ partner ดีๆอย่างต่อนะคะ
อื ม ไปไปเข้าถ้ำเข้าถ้ำ
ขอบคุณสำหรับการต้อนรับแบบอบอุ่นที่สุดจากช่องวันนะคะ ขอบคุณมากที่ทำให้แอฟได้กลับมายืนที่เดิมตรงนี้ แต่มีความสุขมากกว่าเดิมค่ะ
ขอบคุณนะฮะน้องใหม่ New Gen <laughs> เราเล่น ขอบคุณพี่แอฟนะครับ ขอบคุณที่ เดินทางข้างๆกันมา คือจริงๆผมอยากขอบคุณทีมงานมากครับเพราะผมรู้สึกว่าถ้าไม่มีพี่ทุกคนเลยนะ เอาจริงผมก็คงทำหลายๆอย่างไม่ได้ ขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนด้วยฮะ ขอบคุณที่ที่เชื่อใจ คือสำหรับนักแสดงอย่างผมอะแค่เชื่อใจกันมั้ง มันก็ถือว่าเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดกับผมแล้ว